สวัสดีค่ะ ชื่อมนัสนันเทศศรีเมืองนะคะ ชื่อฟ้าค่ะ เป็นหน้าอกค่ะ ก็จากที่แบบคนแซวแบบเยอะว่าแบบว่าโอ้ยคุยกันหันหน้าสิอะไรเงี้ยไม่ใช่หันหลังคุยอะไรเงี้ยค่ะ แบบหน้าอกแบนอะไรเงี้ยก็แบบดูแบบดีขึ้นนะคะทุกคนชมแต่งตัวสวยกดว้าวชีวิตดีเลยค่ะ ตอนนี้ คือก่อนช่วงโควิดอะค่ะ มี plan จะไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆนะคะ คือทุกคนอะก็คือเตรียมชุดแบบบิกินี่อะไรกันเยอะมาก แต่ว่าเราอะก็คือเป็นคนที่แบบใส่บิกินี่แล้วคือมันไม่สวยอะสรีระมันไม่ได้ค่ะ ก็เลยคิดว่าจะต้องทำนมทำหน้าอกก่อนที่จะไปเที่ยวแบบที่จะต้องใส่บิกินี่อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือจริงๆก็คือดูไว้หลายที่อะค่ะ ทั้งคลินิกทั้งโรงพยาบาล แต่ว่าโรงพยาบาลที่ดูอะก็คือมีแค่เลอลักษณ์ที่เดียว ตัดสินใจทำที่เลอลักษณ์เพราะว่า 1 เป็นโรงพยาบาล 2 ชื่อคุณหมอแล้วก็ได้นอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลแล้วก็มีแบบวิสัญญีแพทย์เงี้ยค่ะ ก็เลยอยากทำที่นี่มากกว่าที่อื่น ก็ถ้าแบบใครที่อยากคิดที่จะทำนะคะ แต่ว่าแบบมีเรื่องกังวลกลัวนู่นนี่นั่นแบบหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยก็คืออยากบอกเลยว่าแบบทำที่เลอลักษณ์ก็คือแบบดีจริง อยากให้ทุกคนอ่ะคือได้แบบมาทำในสิ่งที่ตัวเองอะอยากจะทำค่ะ แล้วก็อยากให้เลือกที่เลอลักษณ์ด้วยค่ะ หวังว่าเราจะได้มาสวยด้วยกันที่เลอลักษณ์นะคะบ๊ายบาย